กุมารังนะกุมารังอุติอุนินะอิงอิทอพุทโธนะมภะ,ะทะนะโมพุทธายะจะภะกะสะจิเรนุนะออแอโมออแอพุทธออแอทาออแอยะออแอมอะอุ พุทธสังมิอิติกุมาโรประสิทธิเมตโอมสวุวรรณโยปิยะกุมาโรมหาภูตโตมหิตธิโกสัพพิเสสุวัตกโกสัพพคาเมสุโคจโรสัพพชนะนานังหัทเยมหาเตโชปวิตติโก รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยะเตชะสาเทนังอิทธิพเลนะกุมาโรจะมหาหิตทิิโกกุมารังนะกุมารังอุติอุนินะอิงอิทอพุทโทนะมะพะทะนะโมพุทธายะจะภะกะสะ จิเรนุนะออแโอโมออแอพุทธอแอทาอแอยะอแอมะอุพุทธสังมิอิติกุมาโรประสิทธิเมอมสวุวรรณโยปิยกุมาโรมหาภูโต